ทายให้น้ำแหน่ ยาย คุณยาย ทำไมทรงผมเจ้าก็สวย ทรงผมก็สวยแต่ยาย ยายหลานยายมันนอนแล้วข้าวสากนอนกับข้าวเจ้าคือน้องข้าวสากครับจะติดข้าวเจ้าแล้วก็จะนอนกับข้าวเจ้าทุกวันเลยตอนกลางคืนก็จะนอนกับข้าวสวยตอนเช้าก็จะนอนกับข้าวเจ้าติดพี่ทุกตัวเลย หัวมุดเข้าไปข้าวสาก ข้าวสาก สากเอ้ย ถ้าตื่นมานี่คือทำลายข้าวของเลยนะลองเรียกดูนะครับกุลิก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  สาก ตื่น <laughs> วัดตื่น รำคาญเด้พวกนี้จะเอิ้นอีหยังเสียงดังกันคนสีนอนบ่แม่นคนนี่หมาสีนอน ไม่ถ่ายก็ได้เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ข้าวสากตื่นนะครับทุกคนหนึ่งสองฟึบ ชบน้องตื่นแล้วกุลิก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 เอ้ย น่ารักจังเลยลูกลูกน่ารักจังเลยขอมือขออุ้ยขอมือได้ด้วยขอมือได้ขอมือได้เอาใหม่เอาใหม่ดูนะยายยายดูขอมือขอมืออย่าให้ไข่นะอย่าให้พ่อไข่นะลูกสากข้าวสาก ข้าวสาก ข้าวสาก สากเอ้ยกุลิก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  โอ้ยฉากไม่สนใจเลยลูกมาขอมือหน่อยงานยายขอมือเลยยายขอมือได้โอ้ยให้ยายให้ยายมั่งให้ยายมั่งให้ยายมั่งเอ้ยนี่ไง ข้าวสากเว้ย น่ารักแล้วดูหน้าดูหน้าทุกคนดูหน้าน้องน้องเพิ่งตื่นน้องเพิ่งตื่นนั่งลงนั่งลงนั่งลงขอมือขอมือให้ยายใหม่ เฮ้ยยายอีนี่มันมาอีกแล้วให้กินแน่หิวเขา ข้าวสวยข้าวสวยกัดจริงจังสวย สวยตอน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 ทุกคนตอนที่ข้าวสวยตอนที่ข้าวสวยเลี้ยงลูกข้าวสวยก็จะชอบคาบคอลูกแบบนี้แหละแต่ว่าเหมือนคาบเข้าไปในคอกไงฮะแต่ว่าตอนเนี้ยทุกตัวโตหมดข้าวสวยก็จะคาบไม่ได้พอน้องมาข้าวสวยก็คาบคอเหมือนเดิม
ขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อย
ขอมือหน่อยขอมือขอมือขอมือ อุ้ยจิมี่ออกค่ะเอาไปเก็บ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 ขอมือไป ยายไปแล้วยายไปแล้วยายไปแล้ว กะมันขั้นเนาะ เอ้ยเสียงเขาจ้ากะมันขั้นเนาะ เป็นอย่างเนื้อนี่นะ อ้าว ลูก ฉี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเก็บให้ สวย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  ตื่นมาแล้วก็กินเลยไปได้แล้วแม่แม่ดูนะฮะด้วยความที่น้องดื้อมาก หาย อ๋อไปขี้ขี้เป็นที่ขี้เป็นที่เป็นทาง เฮ้ยสวยกับขี้เป็นที่เป็นทางเป็นที่เป็นทาง ไปยังคือบ่ส้มสวยน้ำแน่ว่ะสวยกับขี้เป็นที่เป็นทางได้นี่นะ โอ้ย หุยน้องมาขี้จริงๆด้วยเหรอลูก โอ้หนูออกมาขี้จากที่นอนหนูออกมาขี้ข้างนอก โอ้หูจะคว่ำแท้ เป็นตะเลียงอยู่ยังสี่ยายเหยียบขี้ตัวเองของตะย่องไปเมื่อกี้นี่ กุลิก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 หาย รับบทนางอ้อนแล้ว เจอเด็กอ้อนหนึ่งอัตราทุกคน เจอเด็กอ้อนหนึ่งอัตรา อุ้ยเพื่อนมากเลย
ไปไป
ยาย
เหม็นเหม็นเหม็น
ใช่ให้สวยทำความสะอาดให้ก็ได้ไป
ไปล้างก่อน
ไปล้าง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 ก่อนสวยให้ให้น้องไปล้างมิจิก่อนลูก
ข้าวสวย
ได้ ได้ล้างมิจิใส่เดี๋ยวสิพาไป ยายออกมา เจ้าเสี่ยวไปล้างใส่
นี่ไง
อ๋อมีครีมอาบน้ำด้วยแล้วก็เอาใส่อ่างล้างจานเลย
จานนี้เราเรื่องของเรื่อง
มา ยายล้างมิจิให้ก่อนนะลูกนะเอาเจ้าพ่อตองเอาน้ำใส่มันสีบ่แสบบ่ยายดูหน้าน้อง ดูหน้าน้องเฮ้ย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 
ล้างสบาย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
เย็นเหรอลูกมันเย็นมันเย็น
ยายล้างให้
มันเย็นโอ้ยหนูตั้งใจล้างก่อนนะลูกนะหนูตั้งใจล้างก่อนนะคะใจเย็นนะมันเย็น นะมันเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยยายจับช่วยยายจับช่วยยายจับก่อน
พอแล้วลูกพอพอพอ
พอแล้วโอ้ยดูหน้าดูหน้าแม่แม่ โอ้ดูหน้าทุกคน น้องตกใจไม่เคยโดนน้ำเลยทั้งชีวิตยังไม่เคยอาบน้ำนะครับดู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  ทุกคนก็แบบทุกตัวก็เขาเจ้าก็สวยก็แบบตื่นเต้นกับน้อง
ยายยายยายล้างให้สวยนะยายสวยกับเหม็นคือกันนะสวยดมแล้วอ่ะปะเขาเจ้ามันบอกว่าของสวยเหม็นน่ะว่ารู้ว่าจริงว่าจริง
เราสู้ไปดมกันตอนใด นี่ไงแต่ว่าทุกคนครับคือเขาเจ้าอ่ะเป็นผู้ชายที่อ่อนโยน <laughs> เลี้ยงน้องดีมากเดี๋ยว มึงหลุดไปใส่บ้านดีบักเต้า <laughs> เบิ่งเลย โอ้ยโอ้ย นี่ไง เด็กอ้อนเด็กอ้อนหนึ่งอัตราเลย
ไม่ต้องมาเรียก
ยายให้ให้ดมมิจีเนี่ยมิจีหอมแถว่าใส่อหย่างล่างเมื่อกี้นี่
ดูน้องดูหน้าน้องทุกคนโอ้ยไอ้เจ้าอ้วนไอ้เจ้าอ้วนลูกค่ะไอ้เจ้าอ้วนลูกค่ะไง
ไง
เรียบร้อยหอมสะอาดสดชื่นแล้วสวยสวยสวยไหนดมดูซิว่าสะอาดหอมสดชื่นไหมได้ดมซิดมซิ
เฮ้ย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 
มาบ่ล้างหน้า
นี่อย่างว่ามันคือเป็นกินเข้มๆยายยายมันคือเข้มอยู่
ดมสิ
เข้มไหมยายแหวะเข้ม
ไปละเดี๋ยว ให้ไปส่งของด้วยไหมไปส่งของด้วยกันดีกว่าปะ